Special point. Double kill. Grenade.
โอ้โห อ้าวเขาตายแล้วนี่หว่า โอ้โหเม็ดเดียวรู้เรื่องไปดิเพื่อน นี่ M1 CARBINE เชียวนะเว้ย โอ้โห โอ้โหรู้เรื่องไปเพื่อนไอ้ชุบ โอ้โห ใจเย็นได้ครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องรีบ รู้เรื่องไปดิไอ้นม อยู่ไหนอีก เฮ้ยยิงเขาเพื่อนยิงเขา เฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ยนอนพื้นไปนม ขออย่าให้เขาเกิดตรงนี้ก็พอครับ อ้าวได้ระเบิดฟรีเฉยเลยว่ะ รู้เรื่องครับ เฮ้ยใครยิงเขาวะน่ะ เจ็บมาก เรียบร้อย พีคมาโกดังครับ เฮ้ย โอ้โดนหลังแตก เอ้ยผมว่าผมเว้นระยะสักหน่อยอ่ะผมก็รอดแล้วเว้ยรู้เรื่องไปดิ เออเฮ้ยในโกดังมีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้โหตรงไหนวะมันมันแหลกจังอ่ะ เร็วเร็วเพื่อนผมรอยิงเลยนะครับเนี่ยได้มุมแล้วท่านผู้ชม <laughs> เอามาดิ เอามาดิเพื่อน อยากจะวัดก็มาดิครับ ปืนคาร์บินเชียวนะเว้ย กระสุนหมด โอ้โหโดนขา เฮ้ย อ้าวซ้ายมือผมได้คิวครับ เออเฮ้ยวัดกับ sniper เนี่ยบายบือ เฮ้ยเฮ้ยซ้ายมือมี sniper ครับท่านผู้ชม ระยะนี้ก็เสร็จผมดิเพื่อนโอ้โหแม่งอย่างเกียร์เลยว่ะเฮ้ย โอ้โหยไม่ได้คนหน้าก็เอาคนหลังแทนก็แล้วกัน เฮ้ย เออเฮ้อ เออเฮ้ย เอ้า เฮ้ยเฮ้ยในคอมครับ จะยิงใครก็เกรงใจนิดนึงครับ หาไอ้หนม เออเฮ้ยรู้เรื่องไปไอ้นมผมมีที่ซุ่มแล้วผมอุ่นใจครับในบ้านหลังนี้มีท่านผู้ชมข้างหน้าผมเลยครับ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อันแน่อันแน่จะปาระเบิดมาอย่างนั้นเหรอ <laughs> แม่งเกลียดได้ใจเลยท่านผู้ชม <laughs> ข้างหน้าครับ sniper อ่ะ เอ้ย เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> เฮ้ยผมรู้สึกเหมือนผมเอาปืนนี้มาเล่นถูกด่านแฮะ เออรู้เรื่องไป เดี๋ยวเดี๋ยวหลังผม เฮ้ย What What เอ้ยทำไมผมยิงเขาตายนานจังวะท่านผู้ชมเลือดมันบั๊กเหรอครับเนี่ยขวามือมีครับ ไม่ไหวแล้วเว้ยขัดใจชิปอือหือ เอออะไรครับเนี่ย เฮ้ย เออรู้เรื่องไปข้างหน้าครับท่านผู้ชม เฮ้ยเอ็งเล่น เอ เอ ใช่ไหมเพื่อน ซ้ายมือครับ ไม่ให้ขึ้นไอ้หนุ่ม <laughs> ที่ดินตรงนี้ผมพอครับขวามือครับ ไปเกิดตรงอื่นไม่ได้หรือยังไงเนี่ยฮะ <laughs> ไม่เกิดกันแต่ตรงนี้ครับ เขาแค้นอะไรผมขนาดนั้นหรือเปล่าวะเนี่ย เงียบว่ะ เฮ้ยเฮ้ย What
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไม่ไหวท่านผู้ชม ผมต้องกดออก กดออกมาก่อนเลยครับเพราะห้องนั้นเขาปิงกันเกินโอ้โหให้สองนัดเลยว่ะเฮ้ยแม่งถ้าเป็นอย่างนี้ยิงประจำนะผมว่าผมคิวสบายเลยครับแต่บางทีก็สองนัด เนี่ยอันเนี้ยล่อไปสามนัดละ โอ้ โอ้ยผมต้องเว้นระยะนิดนึงครับไม่อย่างนั้นเราจะชิบเป่งเองถ้าเกิดแถวๆนี้จะมีไหมเอ่ย เออเฮ้ย เสียงซ้ายมีท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ยพกของอันตรายมาด้วยนะเราเนี่ย เฮ้ย อ้าวผมว่าผมหลบพ้นแล้วนะ เฮ้ยเกิดที่ดีๆให้ผมหน่อยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่ เอ้ย เออมองแท่งไปดิไอ้นม เออเฮ้ยอย่าซ่าเว้ยคาบินนะเว้ย อือหือ มาดิ เออ เออเฮ้อเออเฮ้ยเอาดิวะ มาดิวะเดินตามมาได้เลยหืม หืมสักป้าบไหมล่ะฮะ เฮ้ย เฮ้ยก็เอาดิวะ เฮ้ยของขึ้นครับ ของขึ้นครับ ของขึ้นครับเฮ้อ อ้าวเวรกรรมผมไม่ได้คิว อ้าวรู้เรื่องดิ เฮ้ยชุบ โอ้โหอย่ายิงหัวผมเพื่อน ไม่เอ้ยที่เกิดดีๆกว่านี้ไม่มีแล้วใช่ไหมครับเนี่ย เออเอาดิมาดิจะเดินไหมล่ะ เฮ้ย ยังไงยังไง ผมยังรอดอยู่นะ เออเอาดิ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเข้ากล่องไม่ทันครับ อ่า วู้
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.